วันนี้อยู่กับ JPAN ที่ BUGABOO2TALK
ไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้ นี่คือฉัน ชอบเธอแล้วใช่ไหม และคิดถึงเธอในตอนเช้า เธอได้รับมันใช่ไหม อยากจะพูดอะไรในใจมากมายพูดกับเธอ คนมีแก้มที่ดูกลมๆนั้นหน้ามาเรียงกันแบบนี้ยิ่งจะเป็นอย่างนี้จะยิ่งน่ารักขึ้นกว่าเดิม รู้ไหม baby แต่ฉันคิดถึงเธอในทุกเวลาไม่ใช่แค่ครั้งเดียว yeah ทำไงเธอน่ารักกันก็น่ามารอยยิ้มของเธอน่ารักจังไม่ใช่คิดถึงเธอแค่เพียงอารมณ์ที่ตื่นในตอนเช้าแต่ฉันคิดถึงเธอในทุกเวลาไม่ใช่แค่ครั้งเดียว yeah ทำไงเธอน่ารักกันก็น่ามารอยยิ้มของเธอน่ารักจัง
เย้ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับซิงเกิลที่เพิ่งจบไปกับเพลงกึ่งสำเร็จรูปนะครับ กับศิลปินน้องใหม่ล่าสุดจากค่าย Wake Music นะครับ ต้อนรับน้อง JPAN ครับสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีคร
บสวัสดีครัับ
บ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวให้ JPAN ทักทายแฟนๆกันหน่อยดีกว่า แล้วก็แนะนำตัวเองหน่อย
ครับผมก็สวัสดีครับผม JPAN จาก Wake Music นะครับ
เป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมเอ่ยวันนี้มาร่วมพูดคุยกันเป็นครั้งแรกด้วย
ตื่นเต้นมากครับ ก็เรียกว่าเป็นซิงเกิลแรกเนาะแล้วก็เดินสื่อครั้งแรกด้วยตื่นเต้นอยู่แล้ว
เดี๋ยวเราจะมีเกมสนุกๆมาให้ JPAN เริ่มต้นกันเลย เพื่อเป็นการแบบ relax ด้วยแล้วก็ให้แฟนๆได้รู้จักตัวตนของ
อ่า
JPAN เพิ่มมากหน่อย
อ่ะได้เลย
ซึ่งคำถามนะครับก็จะเป็นคำถามให้ ตอบเร็วๆ เราจะมี2 choice มาให้ JPAN เลือก กับเกม This or That นะครับ checklist JPAN สูงกว่าหรือตัวเล็กกว่า
ตัวเล็กกว่าครับ
ผมสั้นหรือผมยาว
ผมยาวครับ
แซ่บๆหรือน่ารัก
แซ่บๆครับ
เที่ยวหรือว่าอยู่บ้าน
อยู่บ้านครับ
ข้าวหรือว่าเส้น
เส้นครับ
คนที่รักเราหรือคนที่เรารัก
คนที่เรารักครับ
กาแฟหรือว่านม
กาแฟครับ
ฟังเพลงหรือดูหนัง
ฟังเพลงครับ
เป็นยังไงกันบ้างครับ หวังว่าแฟนๆหลายๆคนนะครับ คงจะได้รู้จักไลฟ์สไตล์ของ JPAN เพิ่มมากขึ้นกับคำถามที่เพิ่งจบไปนะครับ ตื่นเต้นไหมเอ่ยว่าเรามาเป็นศิลปินแล้วแบบเต็มตัวครั้งแรก
เอาจริงๆก็เรียกได้ว่าทั้งคู่แล้วกันมีทั้งตื่นเต้นอันแรกแล้วก็อันที่2จะเป็นกดดันครับอย่างที่หลายๆคนรู้ว่าอะไรที่มันเริ่มต้นเป็นครั้งแรกมักจะแบบกดดันเสมอเนาะรวมถึงในแง่ของศิลปินอะไรอย่างเงี้ยที่เราปล่อยเพลงปุ๊บแล้วคนรอบตัวเราก็เรียกเราแบบเอ้ยดังแล้วนี่ศิลปินอะไรเงี้ยบางครั้งเรารู้สึกว่าเราเหมือนเดิมเปียบเลยเราแบบเป็นเด็กธรรมดาที่แบบแค่ชอบร้องเพลงแล้วก็ทำกิจกรรมแต่พอถูกคนเรียกว่าศิลปินแล้วแบบเหมือนเรารู้สึกว่าเรากดดันตัวเองว่าแบบมันจะต้องสำเร็จนะมันจะต้องดังนะอะไรเงี้ยเป็นจุดที่เรียกได้ว่าจะต้องใช้เวลาในการปรับตัวแต่ว่าก็กำลังสนุกกับในแง่ของศิลปินอยู่ครับ
ซึ่งตอนนี้เป็นศิลปินด้วยแล้วก็เห็นว่าก็ยังเรียนอยู่ด้วย
ใช่
แล้วก็มีดีกรีด้วยเห็นว่าพูดหน่อยถึงหน่อยดีกว่าว่าเราเป็นถึงอะไรเป็นดีกรีอะไรสำหรับการเรียนมหาลัย
อุ้ย ได้ครับก็ตอนนี้ณตำแหน่งที่แบบว่ากำลังทำอยู่นะครับก็เป็นรองประธานของท่าพระจันทร์ music ครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์ท่าพระจันทร์ครับ
ก็เรียกว่าครบพร้อมเลยความสามารถตั้งแต่มหาลัยแล้วก็มาเป็นศิลปินด้วยไปไงมาไงเราถึงได้เข้ามาเป็นศิลปินของ
ใช่
Wake Music แล้วครับ
จริงๆต้องบอกว่าโชคดีก่อนครับที่ตอนแรกในตอนที่ผมแบบอยู่มัธยมอะไรเงี้ยได้รู้จักกับพี่ๆกลุ่มนักดนตรีของแบบโรงเรียนก่อนก็คือที่อยู่เทพศิรินทร์อะไรอย่างงี้แล้วก็พี่ๆกลุ่มนี้เนี่ยเขาได้เข้าไปในค่ายก็คือค่าย Wake Music ใช่ชื่อวงว่า Mastay หลังจากนั้นก็มีการทำเพลงเรื่อยๆแล้วก็มีการออกไปเล่นงานต่างๆทีเนี้ยเขาเห็นว่าผมร้องเพลงได้เหมือนกันแล้วก็มีเนื้อเสียงที่ค่อนข้าง support ตัวพี่นักร้องนำได้ดีก็เลยเข้าไปในฐานะของ backup chorus ให้กับมาเดย์ก่อนใช่แล้วก็อยู่อย่างนั้นมาประมาณครึ่งปีพี่นักร้องนำเนี่ยก็เห็นแล้วว่าผมแบบแต่งเพลงได้นะอะไรเงี้ยก็เลยขายผมให้กับพี่หมู
backup ก่อน
CEO ว่าแบบสนใจไหมน้องคนนี้แต่งเพลงได้นะใช่แล้วก็ให้ผมยื่น
อ่า
demo ให้กับพี่หมูแล้วก็พี่หมูว่าโอเคน่าสนใจอะไรเงี้ยก็เลยแบบถามว่าสนใจมาร่วมงานกันไหมแล้วก็ผมก็คว้าโอกาสนั้นมาแล้วก็ได้มาเป็น ศิลปินเดี่ยวใช
ศิลปินเต็มตัว่ ก็เรียกว่ามีเส้นทางของดนตรีมาก่อนอยู่แล้วแล้วก็เข้ามาเป็นศิลปินแบบเต็มตัว
ใช่
ไหนๆพูดถึง ชีวิตของเราไปแล้วการมาเป็นศิลปินแล้วมาเดี๋ยวมาพูดถึงตัวซิงเกิลล่าสุดกันหน่อยดีกว่ากับเพลงกึ่งสำเร็จรูปให้ JPAN พูดถึงที่มาที่ไปหน่อยดีกว่าแรงบันดาลใจสำหรับเพลงนี้ครับ
ครับผมก็ตามชื่อเพลงเลยมันมีกึ่งสำเร็จรูปใช่ไหมครับหลายๆคนน่าจะมีแบบภาพจำว่า
ภาพจำ
บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปจริงๆก็มันมีส่วนร่วมมาด้วยจากเหตุการณ์ที่เป็น
บะหมี่
inspiration ในการแต่งก็คือเหมือนก่อนหน้านี้เนี่ยผมได้ไปรู้จักกับเพื่อนคนนึงในสมัยแบบช่วงที่ผมอยู่ม.6 เรียนจบแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพื่อนที่แบบรู้จักทางออนไลน์ผ่านเพื่อนของตัวเองอะไรเงี้ยซึ่งเขาบอกมาแบบเฮ้ยคนนี้น่ารักมากน่ารักมากเลยอะไรอย่างงี้เราก็เห็นแล้วว่าเขาน่ารักแหละแต่แบบเราพยายามข่มๆบอกเฮ้ยไม่ใช่ทางเรายังไม่ใช่ทางเราเท่าไหร่อะไรอย่างงี้แล้วก็แต่ว่าจนสุดท้ายเนี่ยได้มีโอกาสมาเหมือนใช้เวลาร่วมกันสักประมาณ 1-2 อาทิตย์เหมือนแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่ด้วยกันตลอดมันด้วยความที่แบบว่าฝ่ายหญิงเนี่ยเขาเป็นคนที่แบบค่อนข้าง friendly มากก็จะมีความแบบ skinship แบบที่เราไม่คุ้นชินแบบ แจ๊ะแจ๊ะ
อ๋อโดนในต้องตัวเรา
หรือว่าจะมีแบบว่าแบบป้อนไอติมบ้างเพื่อนกันป้อนไอติมไหม
โอ๊ยเพื่อนกับเพื่อนจริงไหม
ก็มีบ้างอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนแบบเริ่มสะกิดในใจแล้วแต่จุดที่มันทำให้มันแบบระเบิดออกมากลายเป็นเพลงนี้เนี่ยก็คือตอนที่เหมือนเราเล่นบอร์ดเกมกันแล้วทีนี้ก็เหมือนเราแพ้บอร์ดเกมคนที่แพ้บอร์ดเกมเนี่ยก็ต้องแบบไปต้มมาม่าให้เพื่อน ก็จะมีตอนนั้นมี3คนก็คือมีเรามีเขาแล้วก็เพื่อนเขาอีกคนนึงตอนที่ต้มมาม่ากันไปอะไรเงี้ยเราก็แบบรอเส้นมันสุกเนาะภายใน3นาทีอะไรเงี้ยแล้วก็มองหน้าเขาแล้วก็น่ารักจังเนาะ
อืม
แล้วพอแบบเราคิดในหัวว่าน่ารักจังเนาะเราก็แบบเฮ้ยเอาละโดนละก็คือเหมือนกับว่ามันเลยมีท่อนหนึ่งที่มันร้องว่าไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้เพราะว่าแบบก่อนหน้านี้ไม่เคยมองว่าน่ารักเลยแต่ว่าอยู่ดีตอนที่ต้มมาม่าก็แบบโดนตกไปแล้ว
อ่า อยู่ดีตอนนี้ก็ รู้สึกว่าเขาน่ารัก
ใช่แล้วก็เป็นที่มาของท่อนแรกด้วยที่มันร้องว่าก็ไม่รู้ว่าเริ่มขึ้นตอนไหน But I wanna make you smile ก็คือไม่รู้เลยว่าตอนไหนที่ฉันอยากจะทำให้เธอยิ้ม อะไรประมาณนั้น
ซึ่งเรื่องราวเนื้อหาในเพลงก็จะเป็นการเล่าเรื่องของความรักของเราด้วย
ใช่ ส่วนมากก็คือแนวเพลงที่อยากจะทำในรอบต่อๆไปก็คือจะเป็นการบอกเล่าเรื่องราวความรักของตัวเองผ่านเพลงเรื่อยๆครับ
แล้วตัวเองคิดแล้วว่าความพิเศษของเพลงนี้มันอยู่ตรงไหนสำหรับตัวเราเอง
คิดว่ามันน่าจะเป็นในเรื่องของเป็นช่วงท่อน pre-hook ที่บอกไปว่าไม่เคยมองเธอน่ารักแบบนี้ ผมรู้สึกว่าท่อนนี้มันดูมีกิมมิคอะไรบางอย่างที่สามารถเอาไปเล่นได้ หรือว่าเอาไปแชร์ส่งต่อให้กับคนที่ตัวเองชอบได้อะไรอย่างนี้ครับ
ซึ่งนอกจากเพลงนี้ออกมาให้แฟนๆได้ฟังกันแล้วเห็นว่าเราก็มีส่วนร่วมทั้งแต่งเองด้วยแล้วก็มีส่วนร่วมการ produce เองด้วย
อ่าใช่
เล่าถึงกระบวนการทำเพลงหน่อยดีกว่าว่ามีส่วนร่วมยังไงบ้าง
จริงๆ แล้วเพลงนี้เรามีแต่งขึ้นมาก่อนแล้วแบบเต็มเพลงเลยใช่ แต่ว่ามันจะมีส่วนท้ายเพลงที่แบบว่ามีรุ่นพี่ก็คือพี่นักร้องนำของ Mars Day ช่วยเสริมให้ก็คือท่อน outro แล้วก็จะมีการแบบประดับคำเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยใช่ แต่ก็ไม่เยอะมากครับ แล้วก็เรื่องของ produce เนี่ยก็คือ Mars Day ช่วยทำให้เลย2คนก็จะมีนักร้องนำกับมือกีตาร์คือพี่เฟิร์สที่คอยกำหนดแนวทิศทางของดนตรีให้
ก็เลยได้ออกมาเป็นซิงเกิลใหม่ล่าสุดนี้ก็คือช่วยกันทำทั้งตัวเราเองด้วยแล้วก็ทางวงมาด้วย
ใช่ ใช่ครับ
แล้วเราร่วมงานกับพี่ๆเป็นยังไงบ้างความรู้สึกหลังจากที่เราก็ร่วมงานกันมาก่อนอยู่แล้วพอมาเป็นศิลปินเรามาเป็นศิลปินแล้วอะไรอย่างเงี้ยการร่วมงานกันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆ ตอนแรกถ้าสำหรับ Mars Day เนี่ยเฉยๆ เพราะว่าเราเป็นคนรู้จักกันมาตั้งแต่สมัยแบบมัธยมเนาะมันเป็น feel แบบนักเรียนชายเรารู้จักกันอยู่แล้วใช่เรารู้จักกันอยู่แล้ว
พี่น้องช่วยกัน
แต่ว่าในแง่ของ Wake Music เนี่ยตอนแรกที่เราไปในฐานะคอรัสคือเราค่อนข้างกลัวพี่ๆในค่าย เพราะว่าหน้าแต่ละคนแบบว่า ค่อนข้างดุเลยทีเดียว แต่ว่าพอรู้จักแล้วทุกคนก็ตลกครับแบบว่าเฮฮาแล้วก็ friendly แล้วก็ดูแบบเอ็นดูเราเป็นอย่างดีใช่สนิทกับพี่ๆทีมงานทุกคนอะไรพี่ตากล้องหรือว่าพี่ไฟทุกคนก็คือสนิทหมดน่ารักครับ
ซึ่งในตัว music วิดีโอเองก็มีหลายๆคนชื่นชอบมากความน่ารักโดยเฉพาะฉากที่หลังจากที่ดูก็จะมีฉากแบบ เหงื่อปะหรือว่าน้ำที่ติดกับพื้นแล้วเราก็มือไปจับอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม อ่า
เราได้มีส่วนร่วมไหมในเพลงนี้ออกไอเดียหรือว่าคอนเซปต์ยังไงกับการทำ music วิดีโอบ้าง
จริงๆก็คือเหมือนเราอะอยากให้เป็นภาพสะท้อนของเขาเรียกไงสถานการณ์ตอนนั้นที่เราแบบตกหลุมรักคนนั้น แต่ว่าพอในแง่ของการทำ production เนี่ยเรื่อง location ต่างๆ ก็จะติดเรื่องของแบบหลายๆอย่างมันจะมีติดเนาะเราก็เลยต้องมีการปรับแปลงบ้าง แต่ว่ายังมีกิมมิคหลักก็คือการต้มมาม่าอยู่ใช่แต่ว่าก็จะมีส่วนที่เหมือนเราตั้งใจจะสื่อว่าแบบมันมีเหตุการณ์บางอย่างนะที่ทำให้คนสองคนเนี่ยที่ไม่สนิทใจกันต้องมาแบบใช้เวลาร่วมกันแล้วก็กลายเป็นว่าสนิทกันมากขึ้นใช่ในระหว่างที่มีการต้มมาม่ากินกันใช่อาจจะมีมัน
ได้
skinship เพิ่มเติมอะไรอย่างงี้ใช่
ชิป ก็คือทำให้คนดูได้เห็นภาพกว้างมากขึ้น
ใช่
แล้วอย่างตัวของ การทำงานเนี่ยนานไหมเรามีติดปัญหาอุปสรรคยังไงสำหรับกว่าจะออกมาเป็นเพลงนี้ล่ะ
จริงๆก็ถามว่านานไหมเรียกว่านานครับเพราะว่าเหมือนเราเริ่มต้นจริงๆอะตั้งแต่ปีก่อนแล้วแต่ว่าด้วยความแบบหลายๆอย่างมันยังไม่ลงตัวด้วยความที่ตอนนั้นบริษัทกำลัง rebrand ด้วยก็เลยแบบว่าอาจจะมีส่วนในแบบที่ต้องจัดการในเรื่องของหลังบ้านก่อนอะไรอย่างงี้แต่ว่าพอทุกคนเริ่มเข้าที่แล้วก็เข้าสู่ช่วง process ในการทำงานตั้งแต่พฤศจิกาแล้วก็วางแผน PR ต่างๆรวมถึงการ produce เพลงเพิ่มเติมหรือว่าอะไรถ้าเกิดว่ามีอะไรติดขัดก็จะรีบแก้อะไรเงี้ยแล้วก็วางแผนไว้แล้วว่าจะปล่อยในช่วงวาเลนไทน์ก็ถือว่ายังตรงตามแผนอยู่ครับ
ไหนๆปล่อยไปแล้วกระแสตอบรับล่ะครับเป็นยังไงบ้างเราพอใจไหมสำหรับซิงเกิลแรกของเรา
เอาจริงๆตอนแรกยังค่อนข้างกลัวอยู่ครับแบบว่าเราค่อนข้างคาดหวังกับความเขาเรียกว่าไงความสำเร็จเนาะแต่ว่าจริงๆก็แอบปลงด้วยเพราะว่าจริงๆต้องพูดตรงๆว่าศิลปินใหม่ในยุคนี้มันก็ค่อนข้างเยอะเราก็เน้นว่าเราอยากจะพัฒนาตัวเองแล้วก็เขาเรียกว่าไงเก็บเกี่ยวทุกโอกาสเอาไว้ดังนั้นถ้าเกิดว่าเรามีโอกาสในการปล่อยเพลงต่อๆไปเราก็อยากจะทำให้มันดียิ่งขึ้นช่วงนี้ก็อยู่ในช่วงที่แบบว่าพัฒนาตัวเองทั้งออกกำลังกายฝึกแต่งเพลงมากขึ้นฟังเพลงมากขึ้นเพื่อที่จะได้เขียนเพลงต่างๆให้แบบมีความสร้างสรรค์มากขึ้นอะไรอย่างนี้
เยอะ ก็เรียกว่าตรงช่วงนี้ก็เป็นช่วงเก็บเกี่ยวประสบการณ์
ใช่ใช่
มีทำเพลงหรือว่าเขียนเพลงเพิ่มเติมไว้ไหมสำหรับซิงเกิลต่อๆไป
มีครับมีครับก็จะส่วนมากแต่ละเพลงนะครับก็จะเป็นแนวแบบแอบชอบมันจะมีอยู่แค่แบบแอบชอบแล้วก็รักข้างเดียวรักที่ไม่สมหวังหรือว่ารักที่สมหวังแล้วแต่ว่าเป็น feel แบบเราเหมือนตัดพ้อนิดนึงในความรักอะไรประมาณนั้นจะอยู่แค่นี้ครับเป็น feel เหมือนเราคอยตามอีกฝ่ายเสมออะไรอย่างนี้ไม่ได้มีโอกาสเป็นแบบคนที่ถือไพ่เหนือกว่าประมาณนั้นครับ
ครับเดี๋ยวให้พูดถึงแฟนๆที่ตกอยู่ใน moment เดียวกับเพลงนี้กันหน่อยดีกว่าว่าอยากจะฝากถึงเขายังไงบ้าง
จริงๆแล้วเรามีโอกาสได้ไป school tour มาก่อนตามโรงเรียนต่างๆเนาะแล้วก็ได้รู้จักกับน้องๆหลายคนเลยที่แบบว่ายังเรียนมัธยมอยู่ไม่ว่าจะเป็นมัธยมต้นหรือมัธยมปลายนะครับก็รู้สึกดีใจมากๆเพราะว่าเราก็เป็นแค่แบบพูดตรงๆเราไม่ได้มีชื่อเสียงขนาดนั้นแล้วก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะแต่ว่าการที่เราได้มีโอกาสไป school tour แล้วน้องแต่ละคนบอกว่าชอบผลงานของเราแล้วก็ยังติดตามเราจนถึงทุกวันนี้มีมาพูดคุยเล่นกันในกลุ่ม Line Square หรือว่าจะเป็นทัก direct message มาใน IG ก็คือเห็นหมดแล้วก็มีคุยเล่นกับน้องๆหมดรู้สึกว่าดีใจมากๆแล้วก็จะจำหลายๆคนตรงนี้เอาไว้ว่าเป็นแบบกลุ่มแฟนคลับแรกๆของเรายังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่ยังติดตามเรามาเสมอครับ
เดี๋ยวสุดท้ายนี้ให้ฝากผลงานเพลงแล้วก็ช่องทางการติดตามของเราหน่อยดีกว่า
สำหรับใครที่อยากจะฟังเพลงกึ่งสำเร็จรูปนะครับก็สามารถฟังได้ตามที่สตรีมมิ่งต่างๆไม่ว่าจะเป็น YouTube Music Spotify นะครับ Apple Music ตอนนี้ YouTube ก็สามารถดูได้ที่ช่อง Wake Music ครับแล้วก็ช่องทางการติดตามนะครับก็จะมี Instagram ก็เป็น _jjapanese_ ครับแล้วก็ TikTok JPAN ตัวใหญ่ครับ _ แล้วก็ชินวัตร CHINAWAT ครับ
ยังไงนะครับก็ต้องขอฝากแฟนๆทุกคนนะครับห้ามพลาดการติดตามซิงเกิลใหม่ล่าสุดของ JPAN กันด้วยนะครับสำหรับซิงเกิลกึ่งสำเร็จรูปนะครับครั้งหน้าจะเป็นศิลปินคนไหนหรือว่าเป็นใครมาร่วมพูดคุยกันนะครับติดตามข้อมูลข่าวสารเพิ่มเติมได้ที่ Facebook Fanpage และก็ Instagram BUGABOO.TV วันนี้ JPAN แล้วก็พวกเราทุกคนต้องขอตัวลากันไปแล้วสวัสดีครับเย
บ๊ายบายครับ
้